สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพ่อบ้านเล่นเกมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Climbing Climbing Star นะครับเป็นเกมปีนเขาฝึกทักษะ ด้านไหวพริบ และการสัมผัสอย่างดีเยี่ยมนะครับ อันนี้มาถึงในหน้าจอ หน้าจอหลักของตัวเกมนะครับ ตัวเกมสามารถเลือกตัวละครได้ตามนี้เลยนะฮะ ก็เล่นปลดล็อกกันไปนะครับ ตามเหรียญถ้วยทองด้านขวาล่างนะครับ นี่ในหน้าต่างหลักนะครับ ก็มีโหมดฝึกฝนนะฮะมีของขวัญของรางวัลมีสปินนะฮะ ในด้านซ้ายสปินแรกของรางวัลต่างๆ ดูคลิปแรกนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาดูในโหมดหน้าหลักก่อนนะครับ มีโหมดเกมเร็วเกมไม่รู้จบไม่ยอมใครง่ายๆเกมก็มีแข่งขันออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับโหมดนี้นะฮะ มีการตั้งค่านะครับผมนี่ก็เกมเร็วมีกระเป๋าสัมภาระสามารถดูได้ถุงมือเครื่องประดับอยู่ด้านบนนะครับ ใน ในอ่าของก็จะมี เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเอฟเฟกต์ในการเล่นต่างๆ เสริมขึ้นมาตามความหายากของแต่ละแต่ละไอเทมนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเล่นนะฮะ เพิ่งเล่นแล้วไปเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับเดี๋ยวผมเข้าเกมเร็ว speed กันไปเลยนะครับนี่เป็นไง เกมนี้เล่นง่ายมากเลยครับแต่ใช้ทักษะและไหวพริบพอสมควรเหมือนกันนะครับนี่กดเริ่มไปเลย บุต เห็นไหมครับด้านขวาเราจะปีนอย่างนี้นะครับ แต่เบื้องต้นก็จะมีการฝึกเล่นอยู่แล้วนะครับในตอนแรกนะครับก็ปีนไปครับ เห็นไหมครับ พอถึงอีกอีกสีหนึ่งนะครับเขาจะดูสีเป็นหลักนะพอถึงอีกสีหนึ่งเราเราก็กดสลับนะครับ อย่างเงี้ยครับเล่นเล่นแค่นี้นะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับแข่งไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเวลาเดินอยู่นะครับ มีเวลาเดินมากดดันเราอยู่นะครับ ถ้ายิ่งมีของอะไรเจ๋งๆเราก็สามารถทำให้ตัวเราอยู่ได้นานขึ้นนะครับก็ปลด โอ้ขออภัยครับเสียงดังปลด quest ปลดภารกิจกันไปได้เรื่อยๆนะฮะสำหรับเกมนี้ เล่นกันเพลินๆฆ่าเวลาได้นะครับ ถัดไปได้เลยนะครับมันจะมีอันดับมีการจัดอันดับอยู่นะครับตามความเร็วของผม ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ สะสมไปก่อนนะครับตอนแรก นี่นะครับ อย่างนี้ก็เป็นถุงมือนะครับ เป็นหนึ่งในความสามารถของไอเทมที่ผมเพิ่งได้มานะครับ นี่ ใช้สมาธิพอสมควรนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ถ้าเราพลาดเนี่ยก็สามารถกดดูวิดีโอหรือใช้เพชรได้นะครับ อีกนิดเดียวเกือบจะถึงยอดเขาเลยนะครับ <laughs> มีหลายโหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในโหมดต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ เกมไม่รู้จบนะครับโหมดที่สอง ตัวนี้ก็จะปีนได้ยาวๆเลยครับแต่ก็จะมีเวลาเวลาไล่ไล่เลี่ยไปนะครับ เล่นเพลินครับเกมนี้ภาพมันสวยนะครับแล้วมันมีของหลายอย่างด้วย โอ้พลาดนะฮะ นี่ผมเราพลาดได้สองทีนะครับเนื่องจากเนื่องจากเพิ่งได้ถุงมือมานะครับ เรียบร้อยครับร่วงประมาณนี้นะครับเกม เป็นเกมที่พ่อบ้านเล่นเกมมา แนะนำให้ทุกคนได้มาเล่นกันเพื่อความเพลิดเพลินความสนุกสนานนะครับไม่ยอมใครง่ายๆครับโหมดที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะไล่โหมดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไอเทมเขาเจ๋งอยู่เหมือนกันนะหายากเหมือนกันนะครับ ตัวเกมมาเล่นง่ายนะครับ โหมีลาวาขึ้นมาจี้ด้วยครับ โคตรกดดันเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหถึงกับร่างแหลกสลายฮะ <laughs> โอเคไปดูโหมดสุดท้ายดีกว่าครับเรา เป็นโหมดออนไลน์นะครับ โอ้โหดูจากสภาพแล้วนะฮะ ยอมแพ้เลยดีกว่า ไปครับเรา เราเล่นพอที่เราเล่นได้นะครับ ทำไมผมอ่อนอย่างนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยโหมดออนไลน์สนุกนะครับเดี๋ยวลองอีกทีแล้วกันเนาะ อืม ชื่อเหมือนคนไทยนะนี่ ไปลุย ทำไมเขาเหมือนเขาปีนปีนช้าๆจังเลย ในระหว่างทางก็จะมีของให้เก็บนะครับ นี่ทำ quest เก็บถ้วยเก็บรางวัลไปเรื่อยๆนะครับเราเล่นแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลซื้อของรางวัลได้นะครับ นี่ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับผมมีการฝึกฝนนี่มีกล่องสมบัติ อืม สนุกนะครับเล่นมันเพลินสนุกเลย ขอออนไลน์อีกสักรอบแล้วกันนะฮะ มาลุยกันดีกว่า เฮ้ย โอ้ มันครับเล่นกับคนอื่นมัน <laughs> ชนะแล้วมันนะฮะ ไปอีกสักตาครับอีกสักตาครับ มันเปลี่ยนด่านได้ไหม ลองหน้าผาน้ำตาลบ้างนะฮะ อืมก็รอไม่นานครับโหมดนี้ อืม ในตัวละครก็ ภาพเปิดโอ้มีอันดับแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ยังไม่มีอันดับนะครับ อีกสักตาครับอีกสักตาครับตานี้ตา โอ้โหฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมานะครับโอ้โหจังหวะนี้ โอเคนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโหลดโหลดลิงก์เกมนี้ได้ใต้คลิปเลยนะครับผม ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกนะครับสวัสดีครับ